จากเมนนู้นอาจจะเห็นว่าเนี่ยมันพาดผ่านโรงเรือนไปนะครับ ตรงนี้เราก็เลยได้ทำเสาต้นนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะชูสายไฟเนี้ยให้มันพ้นหลังคาไปนะครับ จะได้ลดความเสี่ยงเรื่องไฟช็อตอะไรอย่างนี้ไปได้เนาะ ตัวนี้ก็คือแถมให้ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เราแถมให้กับโปรโมชั่นโรงเรือนนอร์ดิกตอนนี้เนาะ ก็จะมีไฟ สาม ดวง พอลูกค้าขอขยายเพิ่มไปอีก สาม เมตรด้านหน้าเนี้ยก็เพิ่มให้เป็น สี่ ดวงเลยนะครับ ลูกค้าขอให้มันเรียบง่ายแล้วก็ maintenance ง่ายนะครับ วันนี้เราจะพามาดูโรงเรือนเป็นโรงเรือนทรงนอร์ดิกนะครับ แต่ว่าลูกค้ามีปรับ option ตามแบบที่ตัวเองต้องการเนาะไปเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะไป ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านบึงนะครับ แถวชลบุรีหลังนี้นะครับ นี่กำลังจะเสร็จแล้วเนาะอีกตามแบบเนี่ยมันจะมีกันสาดยื่นออกมาด้านหน้าด้วยนะครับ เป็นสี่คูณแปดแล้วก็กันสาดยื่นเมตรด้านหน้าเนี่ย ลูกค้าไม่เอาเอาแบบเป็นเก้าเมตรเต็มไปเลยนะก็เลยจะเห็นมีส่วนซ้อนกันอยู่ตรงนั้น แล้วทีนี้พอมา เริ่มที่หน้างานปุ๊บลูกค้าก็บอกขอเพิ่มอีกสามเมตรเลยนะครับ มันก็เป็นสิบสองเมตร สรุปหลังนี้มันก็เลยเป็นโรงเรือนขนาด สี่คูณสิบสองเมตรนะครับ ตอนแรกก็ตั้งเป็นเสาเป็นแปดเมตรไว้ แล้วก็ยื่นมาอีกเมตรหนึ่งแต่ว่ามายื่นหน้างานอีกสามเมตรนะครับ ก็จะเป็นหลังเดียวขนาดสิบสองเมตรเลย อันนี้ความสูงจะอยู่ที่พื้นถึงถึงเสาเนี่ยคานเนี่ยประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ จากพื้นถึงยอดเลยก็ สี่จุดหนึ่ง เมตร มันก็จะโป่งๆหน่อย แต่ความสูงทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะอยู่ที่ความกว้างของโรงเรือนด้วยนะครับ ถ้ามันกว้างมากมันก็อาจจะสูงขึ้นไปกว่านี้หน่อยนะตัวโครงเหล็กเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับแบบมาตรฐานทั่วไปนะ หลังนี้ลูกค้าทำไปประมาณสองปีได้แล้วนะครับ ไอ้มุ้งเดิมอ่ะมันเป็นมาตรฐานก็คือ สามสิบสอง ตานะครับ หลังใหม่เนี่ยให้มันโป่งๆครับ เพื่อลดปัญหาเรื่องตาไคร่แบบนี้ก็เลยใช้เป็น สิบหก ตา รอบด้านเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีพาดไฟมาจาก จากเมนนู้นอาจจะเห็นว่าเนี่ยมันพาดผ่านโรงเรือนไปนะครับ ตรงนี้เราก็เลยได้ทำเสาต้นนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะชูสายไฟเนี้ยให้มันพ้นหลังคาไปนะครับ จะได้ลดความเสี่ยงเรื่องไฟช็อตอะไรอย่างนี้ไปได้เนาะ ตัวนี้ก็คือแถมให้ไปเลยนะครับ ถัดมาด้านนี้ก็พื้นปูนเดิมของลูกค้าลูกค้าเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เราก็มาติดตั้งโรงเรือนเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุ้งรอบด้านเลยนะครับ รอบไปถึงด้านหลังเลย ส่วนข้างบนน่ะจะเป็นพลาสติกกับสแลนเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉพาะหลังคาอย่างเดียวเพราะว่าด้านข้างเนี่ยมีต้นไม้ล้อมรอบเลยนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีสแลนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นติดตั้งพัดลมไว้ให้นะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เราแถมให้กับ โปรโมชั่นโรงเรือนนอร์ดิกตอนนี้เนาะ ก็จะมีไฟ สาม ดวง พอลูกค้าขอขยายเพิ่มไปอีก สาม เมตรด้านหน้าเนี้ยก็เพิ่มให้เป็น สี่ ดวงเลยนะครับ ก็คือแถมให้พัดลมก็แถมให้แล้วก็มีปลั๊กข้างหน้า หนึ่ง จุด หน้าจั่วตรงนี้เราติดเป็นเป็นพลาสติกให้นะครับ ตรงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ฝนมันสาดเข้าไปได้มากเกินไปเนาะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเบรกเกอร์ แล้วก็จุดจ้ำไฟเดิมนะครับ เราก็เดินเข้าไปในโรงเรือนให้ ร้อยท่อเข้าไปเข้าไปด้านบนนี้นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปเป็นระบบไฟภายในโรงเรือนเนาะ ที่ดินของลูกค้าตรงนี้มันจะเป็น คางหมูนิดนึงนะครับ มันก็จะแคบลงไป แต่ตัวโรงเรือนเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับปกติ สุดถึงตรงนี้ก็จะเหลือแค่นิดเดียวนะประมาณยี่สิบเซน อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตามปกติอะสเปคเนี่ยเราจะขึงด้านในให้นะครับเพื่อจะได้โชว์โครงเหล็กด้านนอกแต่ว่าอันเนี้ย ลูกค้าขอ ให้มันเรียบง่ายแล้วก็ maintenance ง่ายนะครับประตูที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม้ระแนงตรงนี้อย่างเงี้ยก็ตัดออกไปเลยแล้วขอประตูไว้ตรงกลางแทนนะครับประตูก็มาตรฐานครับจะมีกรมี เอ่อเดี๋ยวมีมือจับมาติดให้ด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวยังไม่เสร็จเนาะมาเข้ามาดูด้านในกันครับ ไอ้โครงเหล็กเนี่ยเราก็ทำเป็น เป็นเหล็กกัลวาไนซ์อยู่แล้วแล้วก็ทำสีดำด้านให้นะครับตกแต่งไอ้ประตูตรงนี้ก็จะมีพวกตัวบังใบให้นะครับเราปิดมันก็จะได้สนิทเนาะ ด้านในจะมี ที่เห็นชัดๆเลยก็คือชั้นวาง ชั้นวางแบบเต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็ทำสีให้ด้วย ชั้นวางก็เป็นเหล็กนะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์เหมือนกัน แล้วก็แผ่นนี้แผ่นเชอร่าอันนี้เราใช้ความลึกประมาณหกสิบเซนนะครับก็วิ่งยาวไปเลยรอบรอบโรงเรือนเป็นสองชั้นเท่าตรงกลางนี้กว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรเลยนะครับก็วางยาวไปเลยเหมือนตรงนี้ปลูกได้เยอะมาก เยอะกว่าหลังเดิมอีกนะครับเท่าที่ดู เนี่ยครับมันจะมีเสาสองต้นตรงนี้ที่เห็นว่าเอ้ยมันมีไว้ทำไมวะอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบเพื่อความสวยงาม ในเวอร์ชันแรกคือมันจะสุดแค่นี้นะครับโรงเรือนถ้าตามตามแบบแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนเหมือนเป็นกันศาสตร์ สวยงามแล้วตรงนี้ก็มีระนาดตกแต่งนะครับแต่ลูกค้าแบบว่า ตัดความสวยงามวุ่นวายออกไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่าอยู่กลางป่าครับดูคนเดียวไม่มีใครดูด้วยลูกค้าก็เลยไปเอาเต็มๆเลยนะครับข้างบนเราติดเป็นไฟไว้ให้อันนี้คือไฟที่แถมให้นะครับติดเฉยๆก็ไม่ได้มันก็ต้องมี support ก็ลงมาให้มันใกล้ๆนะครับเพราะว่าเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันจะได้ไม่สูงมากนะนี่อีกนิดเดียวก็ก็ถึงแล้วนะครับสามารถแบบยืมบนโต๊ะนี้แล้วเปลี่ยนหลอดเลยก็ได้หรือสมมุติเรามีต้นเยอะๆแล้วก็ต่อบันไดแล้วก็เอื้อมไปปีนทำได้ไม่ยากนะครับอันนี้ลูกค้าไม่ต้องการความแบบว่า เอ่อเปิดปิดไฮเทคอะไรมากมายนะครับก็คือเป็นสวิตช์ธรรมดาเลยเดี๋ยวลูกค้าเปิดปิดเองนะครับแต่เพราะว่าตรงนี้มันเป็นมุ้งสิบหกตานี่ผมเข้ามาก็จะความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกับข้างนอกเลยนะครับ มุ้งสิบหกตาเนี่ยจะเทียบเท่ากับ มุ้งที่เราติดกันยุงครับตามบ้าน ก็คืออากาศจะไหลผ่านได้ feel feel ประมาณนั้นเลยนะจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อันนี้ก็คือสามารถจะแขวน เป็นเอ่อค้ำเพื่อความสวยงามด้วยนะครับแล้วก็สามารถแขวนอะไร เพิ่มเติมได้ทีหลังนะครับอันนี้เดี๋ยวลองไปดู สวิตช์ข้างหน้านิดนึงนะครับ อันนี้ตรงอันนี้คือจุดที่ไฟ main เราจำเข้ามานะครับแล้วเราก็เดิน มาผ่านเบรกเกอร์ด้านนี้นะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะเข้ามาถึงก็ เปิดไฟได้เลย ก็แยกเป็น แยกสวิตช์ไว้ให้อ่ะเดี๋ยวลองดูตรงนู้นนะครับ ผมเปิด อ่าเป็นคู่หลัง แล้วก็คู่หน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกดวงหนึ่งก็จะอยู่ข้างนอกนู่นเลย หน้าโรงเนาะ ก็คือเรียบง่ายเลยครับแล้วตรงนี้ก็มีปลั๊กไว้ให้ อันนี้ก็คือเสียบเป็นเน้นว่าชั่วคราวแล้วก็ ไฟแบบชาร์จแบตมือถืออะไรเงี้ยแป๊บๆแต่ถ้าเสียบทิ้งไว้เลยก็ใช้ปลั๊กนี้นะครับ แล้วก็เสียบแล้วก็สามารถจะปิดฝาไว้ได้นะครับกันฝนสาด อันนี้เป็นกล่องเบรกเกอร์ก็มาตรฐานเหมือนกันครับอันนี้ไม่มีอะไร เผื่อว่าจะซ่อมจะเปลี่ยนจะเพิ่มอุปกรณ์อะไรก็มาปิดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็พามาดูหลังแบบแปลกๆบ้างนะครับโรงเรือนนอร์ดิกบ้างนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็คือเป็นหลังแรกที่เราได้เริ่มส่งงานตรวจรับงานครับก็ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ท่านที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนต่อก็ตามมาดูเลยครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ